สวัสดีครับพบกับเราในช่องพลายทองคำพลายทองเงินนะครับผม สวัสดีพ่อพ่อ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่ที่ป่าครับผมวันนี้ก็มาหาเห็ดยูคานะครับผม วันนี้เราก็หามา พอสมควรครับประมาณหนึ่งชั่วโมงครับผม ลุกตั้งแต่ ตีห้าครับผมอ่าตอนนี้ก็อยู่ที่ป่าเห็ดครับผม บูครับเห็นอีกแล้วครับนี่ นี่ครับเห็ดยูคาครับผมนี่ ที่ดอกครับตรงนี้ ที่ดอก สวยนะครับผม โอ้นี่เห็นแล้วครับผม นี่ครับดอกหนึ่ง นี่ นี่ครับดอกหนึ่ง ดอกอ้วนมากเลยครับนี่ ดอกหนึ่งครับผม สวยมากเลยครับผม นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งครับนี่ โอ้ห้าดอกครับผมตัวนี้ ดอก หนึ่งดอกหนึ่งหกดอก นี่ครับผมก็หาได้ นี่พอสมควรแล้วครับนี่ หาดูกันต่อครับ เจออีกแล้วครับพี่น้องเจออีกแล้วครับนี่ นี่ครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ อยู่ใกล้กันนะครับผม นี่ มันชุ่มชื้นจะออกดีครับผม เย็นชุ่มชื้น นี่ครับ เจออีกแล้วครับผมเจออีกแล้วครับนี่ นี่ครับ สองดอก สามดอก สี่ดอกครับนี่ ห้าดอกครับตรงนี้ เจออีกแล้วครับผม สองดอก สามดอก อืมดอกนึงอีกนี่ ตรงนี้อีกโอ้นี่ นี่ครับนี่ เจออีกแล้วครับ โอ้นี่สองดอก ดอกสวยๆเลยครับ โอ้เรียงแถวกันเลยครับนู่น นี่ครับโอ้นี่ ดอกนึงแล้วนู่น สองดอก เจออีกแล้วครับ สามดอกครับตรงนี้ ดอกใหญ่ๆเลยครับ ดอกหนึ่งครับเนี่ย ดอก นี่ครับโอ้นี่ นี่เก็บสบายหน่อยครับเป็นคนแย่งนะครับผม นี่ นี่อีกครับผมโอ้นี่ โอ้นี่ ดูครับผม โอ้ เดี๋ยวกันเลยครับนี่ โอ้ คน หลบมุมอยู่ นี่ นี่ครับโอ้ คุ้มค่าเลยครับตรงนี้ดู นี่ นี่ครับโอ้สองดอก นี่ครับผม ตรงนี้ครับ ทั้งนี้ครับผม โอ้นี่ ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งครับนี่ สองดอก วันนี้สองดอกติดกันเลย อีกดอกหนึ่ง เจออีกแล้วครับผมนี่โอ้ เจออีกแล้วครับนี่ ตรงนี้อีก ดูครับตัวนี้ เจออีกแล้วครับ เจออีกแล้วครับผม นี่ก็ห้าดอกหกดอกครับผมตัวนี้ โอ้ หลายดอกครับผมโอ้ เจ็ดแปดดอกครับผม เขาจะเกิดเป็นสายนะครับผม โอ้ เจอแล้วครับพี่น้องเออนี่ครับภูใหญ่ นู่นครับผมนู่น นู่นครับนู่นโหครับผม เยอะมากครับผมเก็บคนเดียวครับมิ ตอนนี้ครับผมเก็บคนเดียวครับผมโอ้มีคนใหญ่เลย สบายใจเลยครับวันนี้ นี่ นี่ครับผมเกิดเป็นสายเลย เจออีกแล้วครับ วางไว้ตรงนี้ก่อน นี่ นี่ครับผม ครับวันนี้เราก็ได้เต็มตะกร้าแล้วนะครับผมนี่ ออกมาพักหน่อยครับจะมากินน้ำ กินข้าวกินขนมหน่อยแต่ว่าดูครับนุ่น ขนมของเราครับ มูนิกาเอาไปกินแล้วครับผม เหลือแต่น้ำครับ เอฟ ซี นี่ครับผมเหลือแต่น้ำกิน นี่ เหลือแต่น้ำกินนะครับผม นี่ก็กินน้ำรอ ในควานพาแล้วก็ ทีมงานกำลังเดินทางมานะครับผมเนาะ ก็ครับคลิปนี้ก็ให้พีทุกท่านนะครับผม รับชมเพียงแค่นี้ก่อนครับผมก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ กด subscribe กดกริ่งกดติดตามในช่องพลายทองคำพลายทองเงิน ช่องเพจพลายทองเงิน ต่อต่อก็พลายทองคำพลายทองเงินนะครับผม Facebook ก็พี่กำแสนนะครับผม ครับคืนนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับ